อบรมที่จีนฟรี สิบเจ็ด วัน พลอยทำอะไรบ้าง ไปดูกัน การเดินทางในครั้งนี้พลอยได้รับโอกาสจากสมาคมผู้สื่อข่าวไทยจีน โดยมีดร.กำพล มหานุกูลเป็นนายกสมาคม และได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายจากสถานทูตจีนทั้งหมดค่ะ และโครงการที่ได้เข้าร่วมคือ โครงการอบรมพัฒนาผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนไทยค่ะ ไฟล์บินไปกลับเราบินกับไหหนานแอร์ไลน์เป็นสายการบินแบบ full service ค่ะ โครงการนี้เรามาอบรมที่ปักกิ่งค่ะ เมื่อมาถึงสนามบินปักกิ่งแล้ว เราก็มีน้องๆจาก ซี ไอ ซี จี มาให้การต้อนรับค่ะ
มาเอ่อน้องน้ำน้องมาลิวันนี้ไม่ได้มาค่ะมาลิอยู่โรงแรมเตรียมเอ่อพิธีเปิดพรุ่งนี้อยู่ค่ะ แล้วเอ่อน้องพิพัฒน์นะคะ ขอเสียงปรบมือปรบมือหน่อย แล้วน้องเมนตี้นะคะ ค่ะ
เมื่อถึงที่พักแล้วเราก็ได้พิซซ่ากันคนละถาด และได้กระเป๋าเครื่องเขียนคนละชุด นี่คือบรรยากาศที่พักที่ปักกิ่ง เราจะได้นอนกันคนละหนึ่งห้องค่ะ ซึ่งที่พักนี้มีเครื่องอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ มีทุกอย่างเลย และยังเป็นโรงแรมที่จัดอบรม นี่คือภาพบรรยากาศการเปิดโครงการค่ะ การอบรมในครั้งนี้เรามีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สืบพงษ์ปราบใหญ่ เป็นผู้นำคณะค่ะ เราได้รับ Pocket Money คนละ สองพันห้าร้อย หยวน และมีอาหารบุฟเฟ่โรงแรม เลี้ยงฟรีทั้งสามมื้อทุกวันค่ะ ภาพบรรยากาศการฝึกอบรมของเราในทุกๆวันค่ะ เราจะใช้ห้องนี้เป็นหลักเลยที่ปักกิ่ง แล้วเราก็ได้สั่ง
สั่งกาแฟกันมานะคะ จากไวไม้ค่ะ แล้วก็เอ่อไวไม้เนี่ยมันจะเป็นแอปส้มที่เอาไว้สำหรับแบบว่าแอปเหลืองสิไม่ใช่แอปส้มแอปเหลืองที่แบบสั่งอาหารสั่งสิ่งของต่างๆได้ทุกอย่างโอ้โหแรงมากและนี่คือที่รับรับของเขาเรียกรับของเนาะ
อืม ที่วางของอ่าให้คนเอาพัสดุ
อ่าที่วางของเวลาเวลา delivery guy มาส่งเขาก็จะมาส่งตรงนี้ แล้วก็รวมไปถึงว่าเวลาเราสั่งของไปสนงไปรษณีย์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมาส่งตรงนี้นะคะ
โอเคเดี๋ยวเราไปอบรมกันต่อค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
เมื่ออบรมเสร็จเราก็วางแผนที่จะไปสถานที่ต่างๆในประเทศจีนกันค่ะ สำหรับในคลิปเราจะไปย่านสาลีถุน ซึ่งเป็น community mall ที่รวมทุกๆอย่าง คล้ายๆสยามที่ประเทศไทยค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ออกมากิน Hot Pot Factory ค่ะ เป็นชาบูหม่าล่า
อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน
ในทุกๆวันเราจะสั่งน้ำกันต่อค่ะ และจะเปลี่ยนแบรนด์ไปเรื่อยๆ
นี่นะคะโคโค่ชานมเผือกอร่อยมาก
ที่พลาดไม่ได้เลยคือชานมเผือกหรือชานมไข่มุกค่ะ คณะเราได้มาเยือนสำนักงานสื่อสารต่างประเทศแห่งประเทศจีน หรือที่เรียกว่า ซี ไอ ซี จี และเราก็วาร์ปมากินชาบูหม่าล่าต่อ อาหารที่ประเทศจีนอร่อยถูกปากมาก และยังได้มิตรภาพกับเพื่อนๆ นับว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราได้ใช้ร่วมกัน ได้แลกเปลี่ยนและการอภิปราย สัมพันธ์จีนไทยและความร่วมมือในการพัฒนา สถาบันเอเชียแปซิฟิกศึกษา ได้ลองสั่งแบรนด์กริดคอฟฟี่อร่อยมาก
อีกแล้ว วันนี้กินเป็นชานมร้อนไข่มุกนะคะ หวานศูนย์
และที่พลาดไม่ได้คือเฮที
อืม อร่อยมากเลยสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะตอนเช้าที่ปักกิ่งนะคะ
ได้ออกกำลังกายยามเช้า
วันนี้พลอยจะไปออกกำลังกาย เดินรอบเมืองนะคะคือดูบรรยากาศตอนเช้าอากาศดีมาก ประมาณ สิบห้า องศาเอง
นี่คือภาพบรรยากาศตอนเช้าค่ะ อากาศดีมากทุกคน เราได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนที่นั่นในตอนเช้า ได้เห็นการจัดการของรถขยะ ซึ่งใช้ระบบในการยกถังขยะในการเทขยะทิ้งแบบอัตโนมัติ และเห็นรูปแบบของการแยกถังขยะเก๋ดีค่ะ นี่คือตู้เวลาที่ไปรษณีย์มาส่งของค่ะ ผู้รับกรอกรหัสและรับของได้เลย ได้เดินดูสินค้าในมินิมาร์ทและเซเว่นต่างๆ ได้เดินดูผักและผลไม้ สดสะอาดสวยและอร่อยมากๆค่ะ หนึ่งผลคือชิ้นใหญ่มากราคาไม่แรงด้วย และเราก็ได้มาซื้อขนมปังในประเทศจีนค่ะ ขนมปังที่เราซื้อมาคือ
สะอาด Egg bacon roll
นี่จะมาลองกินอันนี้นะคะ ก่อนอันหนึ่ง อืม อร่อย มันเหมือนมีไข่ด้วยอะ
ทอดโรตีแต่ว่ามีไข่ มีผัก มีอะไร มีกุนเชียง มีอะไรทั้งหมดนะฮะ มีเบคอนเนี่ยไส้กรอก นี่คือเบจิงเหรินคนปักกิ่งกินอย่างนี้จริงๆนะครับผม มื้อเช้านะครับ ถ้าเป็นบ้านเราก็ข้าวกะเพราไข่ดาวนู่นนี่นั่น เขาจะกินคล้ายๆแป้งโรตีแต่ใส่ทุกอย่างอย่างนี้นะครับ
ได้เจอรถไฟฟ้าทั่วเมือง เสียงบนท้องถนนเงียบมาก ได้มากินผลไม้สดๆยามเช้า ผลไม้ที่นี่สดอร่อยและราคาไม่แพง
นี่เป็นรสชาติเป็นไงบ้างคะ
อ่าเช้าเช้าก็อร่อยครับ <laughs> ก็อร่อยดีฮะ
อร่อย
อร่อยนะขนมจีน
อร่อยมาก ไม่เอาไหม กินแล้วก็เลยรสชาติทำไงบ้าง
หวานหวานอร่อย อร่อยครับทีมงานตื่นเช้าเย้
ได้มาดูห้องน้ำสาธารณะที่ประเทศจีน ในเมืองที่พลอยเจอ ห้องน้ำสะอาดมาก และยังมีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลาค่ะ และเราก็แวะมากิน red tea latte ค่ะ ชื่นใจสุดๆ ได้มาศูนย์บริหารจัดการของขวัญและโบราณวัตถุทางวัฒนธรรม และเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ปักกิ่ง
แก้วดีมากชานมมะลิดีมากทุกคน
ชั้น จีของพิพิธภัณฑ์ปักกิ่งมีชานมมะลิที่อร่อยมาก
อันนี้นะคะ ไอเลิฟชานมจีนมากเลยอ่ะ
ได้ใช้เครื่องซักอบผ้าและรีดผ้าที่โรงแรมฟรีหมดเลยค่ะ
โรงแรมนี้ดีมากเลยอ่ะ
มาอยู่
มีเครื่องซักผ้าให้พวกเรามาแบบว่ารวมตัวกันด้วยนะ
ใช่
ที่สำคัญเราได้นั่งสายการบินภายในประเทศจากปักกิ่งไปหนานหนิงค่ะ ระหว่างนี้เราก็ได้สำรวจของต่างๆในสนามบินจนพบ
เฮจีนะคะเราเข้าเกต ก่อนอื่นตอนเช้าต้องเติมพลังก่อนด้วยชาเท่านั้น เฮจีกันค่ะ
สาวๆให้ทีนะคะเราน้ำหนักเยอะแล้ว
เจโซน
ขอกินน้ำเปล่า
โอเค
ภายในสนามบินก็มีร้านค้าต่างๆมากมาย และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ จนมาพบกับ
ได้แล้วนะคะชานมค่ะเป็นอ่าอยู่ร้านนี้นะคะอยู่ที่สนามบินปักกิ่งนะคะชั้นสองของโดเมสติกค่ะ หอมมากๆเลยอ่ะ อร่อยอีกแล้วเธอ แมนเนอร์คอฟฟี่นะคะอันนี้ของพี่ส้มพี่ส้มให้ชิมอันนี้จะเป็น
มันด้วยเหรอ ชามะพร้าว
มะพร้าวมะพร้าว
อร่อยไหม
อืมเพราะชอบกินนม
อืมอันนี้อันนี้เขาบอกว่าของแปลกอร่อยดี
อืมแปลกแปลกอร่อย
เมื่อถึงสนามบินหนานหนิงแล้ว เราก็ได้นั่งรถบัสไปที่โรงแรมค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศโรงแรมที่สอง ดีอีกแล้วทุกคน ห้องกว้างมาก ใหญ่มาก วิวดีมาก ก็ได้คนละหนึ่งห้องเหมือนเดิมนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันใกล้สถานที่ต่างๆด้วย เปิดวิวให้ดูก่อนพอจะได้เป็นวิวเมืองนะคะ ตกเย็นเราก็ได้รับเกียรติจากข้าราชการและผู้ใหญ่ที่หนานหนิงค่ะ ในการเลี้ยงต้อนรับพวกเราค่ะ
กำเปย
ได้มาเดินตลาดเพื่อซื้อของกินที่หนานหนิงค่ะ ที่เห็นในวิดีโอคือแมลงทอดอร่อยมากทุกคน
มันคืออะไรจักจั่น
เอาเอาเอาคืนมา เอาคืนมาสองหยวน
อืมอร่อยอ่ะอร่อย
คือตัวอะไรนะ
เออ อืมอร่อยมาก มันเป็นการ
ได้กินผลไม้พริกเกลือจีนชอบมาก
ชอบ ชอบแบบนี่เฉยนะคะ เป็นชานมนะคะ ราคาเจ็ดหยวนหวานสูงค่ะ
ได้ลองเล่นเกมขูดเลขบนกระดาษ เพื่อลุ้นเงินรางวัลและของรางวัลค่ะ ได้ไปศูนย์แสดงสินค้าพิเศษจีนอาเซียน
ทุกคนสถานที่นี้นะคะที่มาดูแล้วอ่ะเขารู้สึกว่าเขาทำดีมากเลยนะเขาก็จะทำเป็นนิทรรศการของแต่ละประเทศนะคะของอาเซียนเนี่ยแล้วก็เขาอ่ะจะจำลองห้องของแต่ละประเทศนะคะเป็นจุดเด่นของแต่ละประเทศนะคะที่มีศักยภาพทางการค้าในด้านนั้นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านโลจิสติกส์ด้านการเงินด้านสินค้าด้านผู้บริโภค
มีการแสดงสินค้าต่างๆมากมายของแต่ละประเทศ และยังมีสินค้าต่างๆที่สามารถจำหน่ายให้กับผู้บริโภคได้ด้วยค่ะ นี่คือชาที่กว่างซีค่ะ
เดี๋ยว เขาให้ชิมชานะ Yes. Snack ที่อะไรคะอันนี้ from อันนี้ขนม from อินโดนีเซียนะคะ อันนี้จะเป็นขนมทุเรียนนะคะ จากมาเลเซียค่ะ แล้วก็ชาจะเป็นมาจากกวางซีนะคะ ก็คือที่นี่นะคะ เป็นภาคใต้ของจีนค่ะ
สาธิตวิธีการชงชา ได้ดูการพัฒนาเทคโนโลยี เอ ไอ และเศรษฐกิจดิจิทัลของจีน
ตอนนี้นะคะพลอยอยู่ที่อ่าเป็นอาคารนะคะที่รวมเกี่ยวกับ เอ ไอ ทั้งหมดเลยนะคะ ว่านวัตกรรมนะคะของประเทศจีนนะคะที่คนสิงคโปร์นะคะมาร่วมหุ้นด้วยนะคะ ได้มีการพัฒนา เอ ไอ ให้เข้ากับอุตสาหกรรมใดบ้างนะคะ เดี๋ยวพลอยจะพาทุกคนไปดูนะคะ ซึ่งจะบอกว่าทุกคนมันแบบ มันเป็นสิ่งที่ต้องศึกษา เพราะว่าในเรื่องของ เอ ไอ นะคะ มันสามารถประยุกต์ให้เข้ากับทุกอุตสาหกรรมได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอ่าเกี่ยวกับนักข่าวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการศึกษา อุตสาหกรรมพลังงานสะอาด การขนส่งนะคะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเดี๋ยวพลอยนะคะจะทำคลิปนะคะ ลงแล้วก็อธิบาย detail ต่างๆ ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ แต่จะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถเพิ่มศักยภาพในการพัฒนาของอุตสาหกรรมของแต่ละอุตสาหกรรมให้มีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็น่าสนใจมากๆเลย
อย่างในวิดีโอนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับ เอ ไอ ประยุกต์เข้ากับโรงไฟฟ้า พลังงานสะอาด โรงงานอุตสาหกรรม การเกษตร การศึกษา สื่อสารมวลชน ระบบปฏิบัติการต่างๆ ไลฟ์สด ขายของ ระบบโทรคมนาคม โทรศัพท์มือถือที่เราใช้กันค่ะ เราได้มาดูโรงงานส้มหวูกันที่รวบรวมส้มจากเกษตรกรมาแปรรูปไอศกรีมโยเกิร์ตส้ม
เป็น
น้ำส้ม และกาแฟส้มค่ะ ทางโรงงานใจดีให้เราได้ชิมส้มและลองปอกส้มแบบในคลิปค่ะ ได้มาดูการจัดการและการคัดส้มในโรงงาน โดยใช้ระบบ เอ ไอ ในการควบคุมทั้งหมดค่ะ ในระบบก็จะมีการแยกไซส์ ความหนาแน่น เปลือกสวย เปลือกไม่สวยด้วยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นแผนกของการ packing น้ำส้มลงในขวดนะคะ
โอเคเราอยู่กับพี่ยู
สวัสดีค่ะ ส้มอู่กวนนะคะ ซึ่งเป็นส้มประจำถิ่นของเอ่ออู่หมิงนะคะ ซึ่งใกล้ๆกับที่หนานหนิงเนี่ยแหละค่ะก็มาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ซึ่งโรงงานของเขาทันสมัยมากๆ แล้วก็มีการแปรรูปโดยการใช้แบบ hot filling ก็คือความร้อนในการที่จะแบบ sterilize ให้อยู่ได้นานประมาณปีหนึ่งนะคะ ที่นี่รสชาติเป็นยังไงอ่ะมาชิมพร้อมกันอู่กันคาเฟ่นะคะก็คือเป็นกาแฟผสมส้มอู่กันนะคะ
ใช่ กับส้มใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นอู่กันกับน้ำอย่างนี้คืออันนี้น่าสนใจเพราะว่ามันมีเนื้อเคี้ยวๆด้วยนะ มีพัฟนะคะ คือเนื้อแบบอร่อยนะ ก็แสดงให้เห็นถึงความเขาเรียกว่าความทันสมัยของคนจีนที่เขาแปรรูปสินค้าเกษตร
เอามา adapt กัน
ให้มันมี value ขึ้นมาแบบนี้นะคะ
ใช่ใช่
ทั้ง packaging ทั้งแบรนด์
ต่อมาเราได้มาสถานีวิทยุโทรทัศน์กวางสี เพื่อมาดูการทำงาน และทุกๆคนยังมีโอกาสได้พากย์โฆษณาด้วยค่ะ ได้ไปวิทยาลัยศิลปะกวางสี
ต้นกระส่งไม่น่าตกใจ เดือนสองน้ำขนองเต็มตลิ่งเราทั้งลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วพอลอยกระทงออกมาลำวง
พักความสนุกไว้สักครู่ค่ะ ตอนนี้เราได้มาศึกษาแลกเปลี่ยน และความร่วมมือด้านข่าวสารและวัฒนธรรมอาเซียนจีนค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อกลางวันในวิทยาลัยค่ะ อาหารอร่อยมากเลยทุกคนชอบมาก ต่อมาเราก็ได้เดินทางจากหนานหนิงไปเมืองฉงจั่ว เพื่อไปดูจุดชมวิวหินภาพวาดฮวาชาน เพื่อสัมผัสกับมรดกทางวัฒนธรรมโลกของภาพจิตรกรรมหินเพียงแห่งเดียวในจีน นี่ก็คือภาพบรรยากาศห้องพักของเราในคืนนี้ค่ะ ทุกคนคืนนี้นะคะเป็นคืนที่เป็นโรงแรมที่เพิ่งเปิดใหม่นะคะหนึ่งคืนคืนละประมาณ หนึ่งหมื่น บาท ถ้าเป็นห้องปกติแล้วก็เป็นวันธรรมดานะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วง weekend หรือว่าช่วงอื่นๆนะคะ ก็อาจจะแพงกว่านี้ อันนี้เราค่อยมาเช็คกันอีกทีนะคะ ว่าที่พักเท่าไหร่ ใครมีโอกาสก็อยากให้มานะคะ เพราะว่าจะบอกว่าดีจริงๆ happy มากเลยค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยค่ะทุกคน อาหารก็อร่อยด้วย มีอ่างแช่น้ำด้วย ต่อมาเราก็ได้มาดูศูนย์การค้าผลไม้จีนอาเซียนที่ฉงจั่วค่ะ เป็นจุดที่รวบรวมผักและผลไม้เพื่อส่งต่อไปยังลูกค้าและร้านค้าต่างๆค่ะ ได้มาดูการแพ็คของ การนำของเข้าตู้ และเส้นทางการเดินรถโลจิสติกต่างๆค่ะ ได้มาดูบริษัทซัพพลายเชนที่รวบรวมสินค้าเพื่อส่งออกไปยังเวียดนามค่ะ มาดูวิธีการขาย การไลฟ์สด ได้มาดูอุตสาหกรรมน้ำตาล และความร่วมมือทางเศรษฐกิจอุตสาหกรรมน้ำตาลจีนไทยค่ะ ได้มาสัมผัสวัฒนธรรมเมืองโบราณฉงจั่ว และการพัฒนาเศรษฐกิจยามค่ำคืนของเขตกวางซีค่ะ ได้กินกุ้งแดงที่ฉงจั่วหรือเรียกว่าเสี่ยวหลงเซีย แล้วเราก็บินกลับจากกวางซีมาปักกิ่งค่ะ
แกถึงปักกิ่งแล้วเป็นไงบ้าง
ไป จริง
คิดถึงอากาศมาก ตอนนี้กี่องศาเนี่ย
สิบสองค่ะไม่รู้
เลิศ เลิศ
คิดถึงชาปักกิ่ง สั่งเลยไหม
เออได้
สั่งโคโค่นะคะ ใครจะอีท
ว้าวอืม
ได้กินของอร่อย ได้ช้อปปิ้งของราคาถูก ได้กินชาบูของอร่อยอีกแล้วทุกคน ผ่านไปแป๊บเดียวก็จบโครงการแล้ว ทางทีมงานที่จีนก็สร้างความประทับใจให้เราจนวันสุดท้าย มีมอบของขวัญวันจบให้เราทุกคนด้วย มีผ้าห่ม กระบอกน้ำ และแฟลชไดรฟ์ บรรยากาศวันรับจบมาแล้วค่ะ เย่เย่เย่แต่ยังไม่อยากกลับเลยอ่ะ แต่เรายังไม่จบไปกันต่อ พลอยแต่งตัวราชวงศ์ซ่งไปที่พระราชวังฤดูร้อนนะคะ
สวยมากเลยนะคะ จุดนี้นะคะเป็นจุดที่ฮวงจุ้ยดีที่สุดของที่นี่นะคะ เพราะว่าข้างหน้าเป็นน้ำข้างหลังเป็นภูเขาค่ะ สวยมากเลยค่ะ
แล้วเราก็ได้เก็บภาพบรรยากาศแห่งความทรงจำนี้เอาไว้ แล้วไปเดินห้างเดอะนาวต่อค่ะ ได้ช้อปปิ้งซื้อของฝาก ได้ช้อปปิ้งซื้อกระบอกน้ำชาโกแลบน่ารักอ่ะ จบคลิปจริงๆแล้ว บ๊ายบาย พลอยขอขอบคุณรัฐบาล และสถานทูตประจำสาธารณรัฐประชาชนจีน สมาคมผู้สื่อข่าวไทยจีน หลักสูตรบทจ ที่ให้การสนับสนุนและก่อให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมา และขอขอบคุณเพื่อนร่วมโครงการทุกคน แล้วพลอยจะนำประสบการณ์ที่ได้รับมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับชีวิตและสังคมค่ะ บ๊ายบาย